ป้าพาหมามาเดินเล่นไม่ใช่หมาจะพาเดินเล่นเองเหรอเนี่ย
เออมาเถอะซูโม่มันไม่ทำอะไรหรอก เร็ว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 
บอกมีคนมาลุกล้ำที่มันไง
เออ
มันเป็นสัตว์อะ
อุ้ย มันไม่มาหรอกซูโม่มันได้กลิ่นแกน่ะมันเดี๋ยวมันก็ไปเนี่ยไป ไม่รู้ซูโม่ฟังภาษาคนรู้เรื่องไป ไปไปไป
มาเด้อมาเด้อมาฝั่งนี้โมเอ้ย ไอ้โมไอ้ปุยนุ่นไอ้ปุยนุ่นก็ไอ้อะไรบ้างอะเนี่ย
ไอ้บางแก้ว
เห็นไหมนะมัน
บางแก้วบางแก้ว
ทำขอบเขตไว้แล้วนั่นน่ะ
บางแก้วบางแก้ว
ทำขู่ไว้ด้วยนะว่ามีตะการตะกุยใส่ไว้ด้วย
มึงเข้ามามึงตาย ไป
พี่เรียกมันว่าอะไร
โมมา ใจเย็นใจเย็น
กำลังจะล้อมรั้วส่วนนี้นะครับมีต้นบักหวานป่า อยู่สองต้นตรงนั้นนะฮะ เราเลาะตามเสารั้วไปเรื่อยๆนะจะไปดูว่าเสารั้วเขาทำไปถึงไหนแล้ว อ่ะ
เอาอีกแล้วมันได้กลิ่นเยี่ยวใครเนี่ย
ฉี่ไว้ซะ พอเขาเยี่ยวไว้แล้วมันก็ไม่ต้องมาเยี่ยวรถไง เป็นประกาศศักดา
ทำไว้
พี่อย่าเหยียบตายมัน
มาดูไป มาเถอะ แกเป็นอะไรของแกเป็นแบบบ้ามึง
เยอะเยอะอะ
เดี๋ยว เรามันจะทำประกาศสัปดาห์
ที่ประกาศสัปดาห์ของหมาคือยังไงอะพี่
ขอบเขตไงลูก สัตว์มันจะมีขอบเขตของมันที่ตัวอื่นจะมาลุกล้ำมันไม่ได้มันจะไล่กัด
สู้รีบไปไหน
จะรีบไปทำพื้นที่
ทันลุง น่ะมันจะแกล้งลุงอ้วนแล้วนะนี่
<laughs>
มันจะแกล้งลุงอ้วนหาทางแกล้งลุงอ้วน
เนี่ยมันบอกหมาตัวอื่นเดินไปฝั่งโน้นว่าเขามาเดินอยู่ตรงนั้นมันก็เลยดม ตามน่ะมาโม่เอ้ย
มันประกาศสัปดาห์อยู่
เดี๋ยวลุงอ้วนมันเยี่ยมไปก่อน มันเยี่ยมไม่ออกมันเอาเล็บข่วนไว้เลย
<laughs> มันเยี่ยวมากแล้วไง
ยอม ใส่น้ำในตัวมันหมด
ไปกินน้ำก่อนไหมซู แน่แน่ แสดงว่าหมาเขามาทำถิ่นไว้นะนี่มันถึง มาไล่ทำถิ่นคืน
พี่เดินไปไหนกันหมด
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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  ไม่ไม่ไม่ แค่นั้นแหละซูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มือเป็นแผลหมดแล้วนี่
มือพี่มือพวกว่าสูง
ได้กิน เดี๋ยวมันเอาเยี่ยวออกไม่ ไอ้มัน ฝนตกมันจะไม่หายหรอพี่ มันก็จะมีกลิ่นอยู่เลย
สัตว์ป่าก็เหมือนกันนะสัตว์ป่ามันก็จะฉี่ไว้แบบนี้แหละ
อ๋อไอหมาพวกนี้มันจะหากินไว้ให้แล้วไอ้ซูโม่ก็ตามมา แล้วก็มาเยี่ยวใส่ เออไม่มี เฮ้ยไม่ไปไม่ไปตรงนี้ไม่ไป
บางแก้ว บางแก้วมานี่มา
มันไปหากินหญ้าบางแก้ว
บางแก้วเออบางแก้วเนาะ
เยี่ยวมาตัวไหนซูโม่
อุ้ยไม่คุยดีนะพี่
ไม่มีไม่มี พี่ใส่เลย
เดี๋ยวเยี่ยวไม่พอขี้ใส่ไว้เลยเหรอ
พี่
<laughs>
เยี่ยเราใส่เยี่ยวมันหมดทุกวันมันเลยเอาขี้ไว้แทน พี่น่าจะก็สีเหลืองมันหมดอีกแล้ว มา พี่เดี๋ยวพูดดึงมันไว้ดึงมันไว้ดีๆพี่เอา
นี่เป็นสวนหน่อไม้นะครับ ก็เป็นพระเอกของสวนอยู่ ในช่วงระยะที่ผ่านมานะครับ ประมาณสักห้ามเห็น นี่ดอกอันนี้เราเห็นไหมฮะ
ไม่ว่าพี่เดินก้าวไหนผู้เดินก้าวนั่นน่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้นั่นแหละ มาเดินสำรวจนะครับมีไอ้ซูโม่เดินนำหน้า มีพี่ฟีฟ่ากับน้องภู เป็นผู้ ดูแลไอ้ซูโม่เซเม่ม
รองเท้ากูเป็นเรื่องของเรา